DJI เปิดตัวอาคารสำนักงานแห่งใหม่นะครับ ชื่อว่า DJI Sky City หรือเมืองลอยฟ้า เป็นอาคารที่มีความสวยงามและมีความทันสมัยมากๆ อยู่ในนั้นครับ โอ้ตึกนี้สวยมากนะครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัท DJI นะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองเซินเจิ้นนะฮะหลายคนอาจจะแปลกใจ <laughs> จริงๆผมไม่แปลกใจ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าบริษัท DJI เนี่ยชื่อเต็มๆของบริษัทเขาคือต้าเจียงอินดัสทรีนะครับ ก็อยู่เมืองจีนนะฮะบริษัทนี้ก็อยู่ที่เซินเจิ้นนั่นเองนะครับเขาสร้างสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ แล้วตั้งชื่อตึกนี้เท่เลยนะครับว่า Sky City หรือเมืองลอยฟ้าโอ้โหอาคารหลังนี้ไม่ธรรมดานะครับ ออกแบบโดยบริษัทที่ชื่อว่า Foster Plus Partner เป็นบริษัทออกแบบระดับโลก ถ้าใครรู้จักบริษัทนี้คุณจะรู้เลยว่าเขาเป็นแบบระดับไฮโซ ระดับโลกสร้างงานแบบระดับ Masterpiece นะครับ อย่าง Apple Store Icon สยาม นี่ออกแบบโดยบริษัทนี้ Foster Plus นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ DJI Sky City นะครับเขาจะมีเป็นตึก 2 ตึกคู่กัน โดยที่ 2 ตึกนี้สูงไม่เท่ากันนะครับ ตึกแรกสูง 212 เมตร อีกตึกหนึ่งสูง 194 เมตร แหมขาดอีกนิดเดียวเอง <laughs> เพิ่มเหล่าเต็งอีกเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็จะเท่ากันอยู่แล้วทำไมไม่ทำให้เท่ากันไม่รู้ หรือจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ย 2 ตึกนี้จะเชื่อมกันด้วยสะพานแขวนนะครับ ยาว 90 เมตร สูง 105 เมตร เชื่อมระหว่าง 2 อาคารตรงชั้น 24 โดยรูปลักษณะของอาคารเนี่ยจะเป็นเหมือนแท่งเสาเหล็ก ที่มีแกนอยู่ตรงกลาง แล้วตัวอาคารก็จะเป็นเหมือนกล่องกระจกที่ไปแปะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เกาะอยู่ข้างๆเสานี้อยู่ทั้งสองข้างนะครับ ก็ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเมืองลอยฟ้าจริงๆนะครับ คือเหมือนทุกอย่างมันลอยอยู่บนนั้นเลย นี่ดูสะพานแขวนนะครับที่เป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารนะครับ เปิดโล่งแบบนี้เลยนะ แล้วสูงระดับนั้นเนี่ยผมว่าเดินเนี่ยมีเสียวเหมือนกันนะครับ DJI Sky City เนี่ยมีพื้นที่สำหรับห้องปฏิบัติการสำหรับทีมวิจัยนะครับ และทดสอบโดรนของ DJI โดยเขาจะออกแบบให้ห้องทำงานเนี่ยจะเป็นห้องที่มีเพดานสูง แล้วก็ไม่มีเสานะครับ เพื่อให้ทีมสามารถทดสอบการบินโดรนอยู่ภายในอาคารได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสังเกตเห็นห้องนี้ได้อย่างชัดเจนจากภายนอกอาคาร ตรงที่มีอักษรหรือโครงสร้างรูปตัว V ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ นี่นะฮะถ้าเรามองภาพอีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่าส่วนด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นช่องอาคารที่มีหลังคาสูงเป็นพิเศษ แล้วเขาใช้เสาโดยการค้ำจากกรอบด้านนอกเป็นรูปตัว V แทน แล้วทำให้ข้างในเนี่ยไม่ต้องมีเสาเลย เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วกว้างขวางด้วยนะครับ ก็ บริษัท Foster Plus และ Partner นี้นะครับพยายามที่จะออกแบบตึกนี้นะครับให้มีพื้นที่สีเขียว โดยการออกแบบสวนบนดาดฟ้าอาคารนะครับแล้วก็ตกแต่งพื้นที่ด้านล่างจัดสวน ตึกนี้รองรับการใช้งานของพนักงาน DJI มากกว่า 8,000 ชีวิต และยังมีพื้นที่สาธารณประโยชน์อีกมากมายนะครับ ตัวอาคารมีการนำเอาเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานมาใช้งาน เช่น การออกแบบอาคารที่เน้นการใช้กระจก เพื่อรับแสงอาทิตย์ ลดการใช้ไฟฟ้าในเรื่องของการให้แสงสว่าง ก็คือกระจกเยอะๆ ก็จะสว่าง ไม่ต้องเปิดไฟเยอะ ระบบลิฟต์ของอาคารนะครับเขาก็จะมีปล่องลิฟต์เดียว แต่มีลิฟต์2ตัววิ่งสวนกันขึ้นลงเอ้ยแล้วมันไม่ชนกันเหรอ งงนะ ไม่เคยเห็นลิฟต์ที่มีปล่องเดียวแล้วมีลิฟต์2ตัวอยู่ในนั้นครับ แปลกดี เขาเป็นของบริษัท TKE นะครับที่เรียกว่า Twin Elevator มีระบบผลิตไฟแบบหมุนเวียนที่จะผลิตไฟแล้วเอามาใช้ในอาคารเอง เพื่อลดการใช้พลังงานจากภายนอกได้ด้วย มีระบบรองรับกักเก็บน้ำฝนทำระบบหมุนเวียนน้ำทิ้ง มาใช้ดูแลต้นไม้ในอาคารอีกด้วยโอ้โหถือว่าเป็นตึกที่สวยแล้วน่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ในเมืองเซินเจิ้นประเทศจีนเลยนี่ช่วงนี้จีนใกล้เปิดประเทศแล้ว อีกหน่อยคงมีทัวร์พาดูตึก DJI ต้าเจียงอินดัสทรี
ล้ำหน้าโชว์